โอ้ปานี้ปานี้
เพี้ยน
โอ้
เพี้ยน
บอกแล้วมีแต่เพี้ยนใหญ่ลุดซะล่ะ
โอ้เมื่อกี้คือเป็นตัวนี้แล้วนี่
เมื่อกี้นี่ก็ตะเพียน
เฮ้ยเว้นไป
โอ้มันเกาะสองอันเลย โอ้โหครับ
เดี๋ยวการไว้ตัวนี้
ไซโลครับไซโล
สายเนี่ยเฮ้ยมึงถ่ายดิถ่ายวิวมาให้กูดิ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะครับ
ให้เห็นหน้าพ่อแม่ ให้เห็นหน้าพร้อม
ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้
เอาพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นก่อนฮะให้เห็นหน้าพร้อมฮะ
เห็นแล้วเนาะ โอ้มันเกาะท้องผมตัวน่ะ
เออเกาะสองหมาก กระดิ่งนี้กระดิ่งมันลุดไปใส่วุ้นี่ตะวัดหลุด
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยครับโอ้ สายหมายนี้นะครับอยู่นครชัยศรีนะครับประตูเปิดน้ำอยู่
แสดงว่าตัวเมื่อกี้นี่ก็แบบนี้แหละนักตึงๆ
ไส้นี่แหละ โอ้เกือบแม่ง
ตัวใหญ่เว้ยทั้งถึง
สองตัวโลแล้วนี่
แม่พ้น ระวังด้วยมันดีเด้อเบ็ด
เมื่อกี้กูว่าเห็นอยู่เห็นท้องขาวๆแวบอยู่แม่งตัวใหญ่
ใจเย็นๆจัง
เอ้ามันไม่ได้กลืนลึกดิ
ใจใจฮ้อน
เออตัวนึงมันเกาะอีกตัวนึงเกาะมา
อันนี้ตัวส่วนบ่แห้งตัวแรกฮะ ไปไปเฮ็ดน้ำเบ็ดเร็วมึงบ้านกูเฮ็ดมาแล้วล่ะฮะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ หมายนี้ดีมากเลยครับอากาศดีครับ ทำเลอย่างดีเลยครับ
ไม้นี่ มาตรการ
ในการอยู่ใหม่เนี่ย